รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Big Destination สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์
True ไอ ดี ความบันเทิงที่ตรงใจลิซ่าที่สุด
ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination และวันนี้เราพาคุณผู้ชม เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มายังประเทศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและความคลาสสิกจากยุโรปตะวันออกอย่างโครเอเชียครับ โครเอเชียเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากด้านธุรกิจการบริการ มีค่า จี ดี พี อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยที่ประชากรมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ มีสินค้าส่งออกสำคัญหลายอย่าง เช่น สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ เครื่องบริโภค และน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากนี้อีกหนึ่งรายได้สำคัญของโครเอเชีย ก็คือธุรกิจการท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศที่หลากหลาย และเป็นเจ้าของมรดกโลกมากถึง สิบ แห่ง โดยในแต่ละปีที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาใช้บริการมากถึงประมาณปีละ ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งคิดเป็นรายได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า จี ดี พี เลยทีเดียว สำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้ของเรา เราจะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่บริเวณตอนกลางของประเทศกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านแห่งสายน้ำซึ่งมีที่มาที่ไปจากที่ตั้งของหมู่บ้าน ซึ่งรายล้อมไปด้วยน้ำตกสวยๆมากมาย และตั้งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติพรีวิเซ่นั่นเอง และหมู่บ้านสวยๆที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็มีชื่อว่า หมู่บ้านลัสโตเก้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณนิรุตสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอ๋กำลังดูแผนที่ให้อยู่ครับ
คุณผู้ชมเราอยู่ที่โครเอเชียครับคุณผู้ชมครับเราบินมาไกลมากโครเอเชียอยู่ยุโรปตะวันออกนะฮะเลยไปนิดเดียวก็เวนิสนะฮะถัดไปก็ออสเตรียคุณผู้ชมจะได้ไม่สงสัยว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะโครเอเชียนี่มีเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรมที่สวยงามมีขุนเขา แบบนี้หญ้าเขียวๆป่าเขียวๆสวยๆนะครับมีทะเลสวยงามทีเดียวรับรองว่าโครเอเชียจะทำให้คุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่ๆนี่คือหมู่บ้านแรกที่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวหมู่บ้านที่เอาตัวเองมาอยู่บนน้ำนี่ต้องใช้คำนี้มีแม่น้ำสายหนึ่งฮะไหลมาเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆก็จะแตกเป็นน้ำตกเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะฮะหลั่นไปเรื่อยๆเขาสร้างหมู่บ้านคร่อมตรงนี้มาหลายร้อยปีหมู่บ้านชื่อว่า
ป่าไม้ ทะเลสวย อืม น้ำล้อมรอบ เป็นน้ำหลั่นไปเรื่อยๆหลั่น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  อ๋อ รัสตอกเก
นี่ นี่เลยถูกต้องฮะรัสตอเก้หมู่บ้านนี้อยู่รวมกับน้ำสร้างบ้านแล้วก็เป็นมิตรกับน้ำใช้น้ำให้เป็นประโยชน์นะฮะตั้งแต่การสร้างรหัสหรือกังหันนะฮะเพื่อมาพัฒนามาเป็นเรื่องของการเครื่องทุ่นแรงนะครับแล้วก็มี ภูมิทัศน์สวยๆแบบนี้หมู่บ้านนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบใครมาพลาดไม่ได้เลยสำหรับการเที่ยวป่าเที่ยวเขารัสตอเก้คุณผู้ชมครับ
นั่นก็น้ำตกลาสตอกเก
ใช่แล้วมาดูกันนะฮะ
ไปเที่ยวเลยครับ
ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือความพยายามจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ โดยการแปลงเปลี่ยนพลังงานธรรมชาติมาใช้ได้อย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการทำกังหันน้ำหรือจะเป็นพลังงานลม นอกจากนี้ภายในหมู่บ้านจึงมีการจัดแสดงเครื่องมือต่างๆของหมู่บ้าน ให้เราสามารถเดินเข้าไปชมได้อีกด้วยครับ
นี่ก็มีตัวอย่างขึ้นเพราะว่าไอ้กังหันนี่เขาเรียกมันรหัสนะฮะใช่ให้ว่ารหัสได้ไหม
อ่ารหัสได้รหัสทดน้ำ
รหัส ฮะหมุนแล้วมาใช้ประโยชน์พวกนี้ฮะ
อ่า
ประโยชน์ทางการโม่มั่งละบดอัดอะไรประมาณนี้หมดเลยใช้พลังน้ำในการหมุนนะฮะ
มามาโม่ เออนะแล้วก็มาร่อนมีที่ร่อนแป้ง
อ่าครับ
บดข้าวโพดบดข้าวอะไรพวกนี้นะ
นี่เลยนี่มันเป็น spoon mill ก็คือการเอา ช้อนมาดัดแปลงใช้คำแบบนี้หรือว่าเจ้าตัวกังหันเนี่ย ทำรูปร่างเหมือนช้อน
ลักษณะลักษณะเหมือนช้อน
ฮะแล้วก็รองรับน้ำแล้วก็หมุนลักษณะนี้
นอกจากเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่เราได้เห็นกันไปแล้วอีกหนึ่งความน่าสนใจนั่นก็คือความสวยงามเหมือนหลุดออกมาจากนิยายที่ทำให้ครั้งหนึ่งที่นี่เคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์อีกด้วยและการถ่ายทำในครั้งนั้นเองก็ได้ทิ้งอนุสรณ์เอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกด้วยครับ
นี่คืออะไรพี่เอ๋
นี่คือสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน หรือว่าเสาโทเอ็มโทเทมนี่อินเดียแดงนะ ที่เราเจอ阿拉斯ก้าเยอะ
อ๋อ The Totem
ๆครับ
อ๋อมีการถ่ายหนังด้วยนะ
อ๋อเคยมาถ่ายอย่างที่นี่ไง
อ่านี่ ชื่อเรียกว่า Treasure of Silver Lake นี่คือ
โอ้โห
Silver Lake
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกสี่
หกสี่
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
อ่า
นี่ฮะมาถ่ายหนังแล้วก็สร้างทิ้งไว้คุณผู้ชมฮะถึงว่าในอินเดียแดงมาเกี่ยวอะไรกับตรงนี้
อ๋อ เป็นเป็นเรื่องราวหมู่บ้านอินเดียแดงที่นี่แล้ว
ฮะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าชื่อว่าขุมทรัพย์ที่
Silver Lake นั่นเอง
เรียกทะเลสาบสีเงินก็ได้ lake
เป็นหนังของชาวเยอรมันฮะเยอรมันมาสร้างไว้ฮะ
หนึ่งเก้าหกสี่
หนึ่งเก้าหกสี่ครับ
จากหลายๆอย่างที่เราได้นำเสนอมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือความสวยงามของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าทริปการมาหมู่บ้านลัสโตเก้นั้นเป็นการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าน้อยแต่มากจริงๆครับ
บอกคนหมู่บ้านนี้ถ้าไปเที่ยวน้ำตกที่อื่นคงลำบากแหละเพราะตัวเองเป็นเจ้าของวิวที่สวยขนาดนี้ต้องบอกเลยฮะ
ลำบากแล้ว
เปิดประตูออกมาเปิดหน้าต่างมันก็เจอโอ้โห
ทุกมุมไง
น้ำตกน้ำโอ้
เดินไปสามก้าวก็เจอเดินสามก้าวก็เจอ
ถ้ำก็มี หญ้าสวยๆโอ้ลำธารก็เจอโอ้เที่ยวที่อื่นลำบากแล้วคนที่นี่นอกนอกจากไปเที่ยวทะเลแล้วล่ะ
ลำธารสวย เอ๊ะพี่เอกเขามีหน้าคายักนะ
ถ้าคุณผู้ชมชอบพายเรือฮะก็พายคายักที่นี่สบายเลย
ผมชอบกินปลาเทราผมไม่อยากให้ปลาเทรากินผม
เนี่ยคุณผู้ชมมาเที่ยวหมู่บ้านนี้ใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงเดินรอบๆไม่ได้ไกลมากแล้วก็ทางเดินก็ไม่ได้ลำบากลำบนใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้ใหญ่
ถ้าไม่ลงถ้ำ
ไม่ไม่ได้ใหญ่
<laughs> ครับเล็กๆใช่
แต่ว่ามันมากมาย เออใช้คำนี้
มากมาย
มันมากมาย
นั่นแหละ
เล็กๆแต่มีอะไรมากมายใช้เวลาชั่วโมงอาจจะไม่พอด้วย
หนึ่งชั่วโมงสำหรับการเดินชมแล้วก็เก็บไว้อีกหนึ่งชั่วโมงสำหรับรับประทานอาหารเที่ยงนี่
อาหาร ถ้าไม่ลงถ้ำถ้าลงถ้ำก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
เป็นสามชั่วโมงรวด
เพราะไม่รู้ไปโผล่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลย
เอาเป็นว่าผมหิวแล้วคุณนิรุตหิวหรือยัง
ผมทานได้
แปลว่าไม่หิว
ผมทานได
แปล้ว่าไม่หิว
ทานได้ไงก็คือหิวไงไปเถอะ
คุณผู้ชมไปทานข้าวเที่ยงกันฮะเชิญฮะ
เชิญครับ
หายตัวฟริ้งคุณผู้ชมก็มาเจอร้านอาหารในหมู่บ้านนี่แหละครับยังมีเสียงน้ำมีน้ำลอดใต้เท้าเราอยู่เลยนะ
ดูน่าทานไปหมดทุกอย่าง
เนื้อครบๆแบบนี้อาหารการกินผลไม้ปลาทะเลนี่คืออาหารโครเอเชียครับ
สีสันตะวันออก อี อี ซี Colorful สีสันเมืองท่องเที่ยวครบรสหลากอารมณ์แห่งความสุข มางานเดียวเที่ยวครบ สาม จังหวัด ชลบุรี ฉะเชิงเทราระยองช็อปเพลินกับสินค้าดีอาหารอร่อย ว้าว สนุกกับมินิคอนเสิร์ตริมทะเล กับศิลปินชื่อดังจากวง Yesterday ปรางปรางทิพย์ไข่มุก The Voice และแบมไพลิน และกิจกรรมอื่นๆ อีกเพียบเลย วันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ถนนเลียบชายหาดพัทยากลาง จังหวัดชลบุรี
ชีวิตมีเรื่องจำเป็นเสมอ จำเป็นต้องทำงาน
ครับ
เหมือนเดิม
จำเป็นต้องจ่าย จ่าย
จ่ายค่าเช่าช้าอีกแล้ว
เพื่อครอบครัว
จ้าเอ๋โจกันร้อนหมดแล้วลูก
เจ็บป่วยฉุกเฉิน ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องสำรองจ่าย การดูแลผู้ประกันตนคือสิ่งจำเป็นสำหรับเรา เพราะคุณคือครอบครัวประกันสังคม
สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
Small Group by Holiday Group กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่หมู่บ้านลาสโตเกเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงกันครับ ซึ่งรสชาติของอาหารจะเป็นยังไง และจะมีอะไรมาให้เราได้ลองชิมกันบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
หายตัวฟริ้งคุณผู้ชมก็มาเจอร้านอาหารในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ดูน่าทานไปหมดทุกอย่าง
ยังมีเสียงน้ำมีน้ำลอดใต้เท้าเราอยู่เลยนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ อืม
ต้องบอกว่านั่งทานมีความสุขมาก
น่าทานมากเลย
นะครับ มื้อนี้เลยสั่งหลายอย่างหน่อยคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดทีวีขึ้นมาดูตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศโครเอเชียครับแล้วก็อยู่ในภูมิประเทศที่เป็นเขามีทั้งเขามีทั้งทะเลวันนี้เราอยู่ที่เขาก่อนนะฮะนี่เลยแล้วก็อาหารเขาเขาแม่น้ำแม่น้ำ
ก็ต้องมีปลากับอาหารป่า
นั่นเลยฮะปลาด้านหน้าคุณนิรุตเนี่ยแต่นี่เป็น smoked salmon เท่านั้นแล้ว smoked salmon ทานที่ไหนก็อร่อย
Smoked salmon ไม่ผมอยากทานปลาเทราสิ มันลำธารอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาแน่นอนเรียกเรียกน้ำย่อยก่อนปลาเทราส์มาแน่นอนนี่คือเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมครับ
อ๋ออันนี้อ่า ข้างล่างวางไว้ด้วยคุณร็อกเก็ตอ่าแล้วนี่อะไรผักย่างต่าง
ผักย่างต่างๆเยอะมากนะมีตั้งแต่เจ้าพริก bell pepper พริกหวานมะเขือ
ๆมะเขือม่วงมะเขือไอ้แตงกวา
ซูชินี่แตงกวา
อ่าซูกินี่อ่า
ผักพวกนี้เราไปสามารถเจอได้ที่ที่ร่มตลาดร่ม
แดง
ร่มสีแดงคุณผู้ชมฮะวันก่อนเราพาไปเรานอนที่กรุงอะไรกรุงอะไร
ที่เรานอนนั่นน่ะเมืองหลวงเลย
เมืองหลวง ซาเกรบ
เออซาเกรบ
นะครับนอนที่ซาเกรบนะฮะ
ซาเกรบ
แล้วก็จะเจอเจ้าตลาดร่มแดงนี่มีพืชผักผลไม้แบบนี้เยอะแยะไปเช้าๆจะเจอเลยฮะเต็มไปหมดพ่อค้าแม่ขายน่ารักมากมาถึงกับผมข้างหน้านี่คุณผู้ชมครับ
อ่า รวมเนื้อ
รวมเนื้อ
ออเดิร์ฟ
เนื้อแห้งเนื้อรมควันเนื้อที่ทำการถนอมอาหารทุกแบบเลยนะครับ
ออเดิร์ฟเนื้อออเดิร์ฟเนื้อ
วางอยู่ข้างล่างข้างบนจะมีชีสที่ชาวโครเอเชียเขาบอกว่าชีสเขาเป็นที่หนึ่งในโลกเหมือนกันคุณผู้ชมต้องลองมารับประทานดูทานร่วมกับแตงกวาดองเปรี้ยวๆตัดกันดีเหลือเกินครับแต่เนื้อทั้งสี่ชนิดเนี่ยเป็นเนื้อที่ต้องเรียนว่าหาทานที่ไหนก็ยากเหมือนกัน เริ่มต้นที่เอาเบาๆก่อนตรงนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาเบาๆก่อน
เอาใกล้ตัวเลยใกล้ตัว
เอาเอาตรงนี้ก่อน
อ่าตรงนั้นก่อนก็ได้
ตรงนี้คือเนื้อกวางแห้งคุณผู้ชมครับ
เออ
เนื้อกวางแห้ง
เจอกี้
นะครับถัดมานี่เป็นเนื้อหมูป่า
นี่
นะฮะแห้งเหมือนกันทำเค็มๆนะฮะดองมาเค็มๆเลย
ชอบชอบ ชอบ ชอบทั้งกวางทั้งหมู
ถัดมาตัวนี้ก็คือเจ้าสองอย่างนี้รวมกันเป็นเจ้านี่
ทำเป็นทำเป็นซอสเซจ
นี่ทำเป็นไส้กรอก
เป็นไส้กรอกแห้ง
ขออนุญาตโชว์หน่อยนะ นี่ โชว์หน่อย
มันจะแข็งแข็ง
ฉึง จะแข็งๆหน่อย
ไส้กรอกแข็ง
นะครับนี่คืออาหารเรียกน้ำย่อยถัดมานี้รับรองว่าที่ไหนในโลกก็ไม่น่าจะค่อยได้เจอมันเท่าไหร่เราไปแอฟริกาใต้เราทานทุกเนื้อ
เจอมันยาก แต่ไม่มีเนื้อคุณนี่
เจ้า ยีราฟเนื้ออะไรทานมาหมดแล้วนะ
อ่าเนื้อม้าลาย
ไอ้ยีราฟทานมาม้าลายขอโทษทานม้าลาย
ม้าลายยีราฟไม่มีเขาไม่กินกัน
ขาดขาดฮิปโปขาดฮิปโปนั้นนะไม่ได้ทานแต่เจ้านี่ฮะเก่งนักใช่ไหมมาทำซะเลยทำเนื้อแห้งนี่คือเจ้าเนื้อ
ขาดฮิปโป
หมีคุณ <laughs> อุ้ยหล่น มันยังแข็งแรงอยู่เลยคุณผู้ชมนี่คือเจ้าเนื้อหมีนะฮะ เขารวมกันโอเคพอดีเลย
มันเป็นยังไง ช่วยกรุณาบอก
ตัวเนื้อเค็ม ไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆเลย
ไม่ไม่มีไม่มีกลิ่นสาบ
พอมันเค็มปุ๊บเราต้องรีบเอามาไอ้เจ้าแตงกวาดองตามเข้าไป
ตัดเปรี้ยวตัด
มันตัดเปรี้ยวมันเป็นเปรี้ยวเค็มเจอกัน แล้วก็ตามด้วยเจ้าชีสที่เขาคุยว่าอร่อยนะอร่อยนะปนเข้าไปคุณผู้ชม สุดยอด
ธรรมดาสัตว์ป่ามันต้องมีสาบนะ
อันนี้ไม่มีฮะน่าจะเขาจะมีวิธีการจัดการได้ดีเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลย
แล้วเรา ก็ลงแสดงว่าพี่เอ๋กินหมีมาตลอดทีเนี่ย
ทำไมฮะ
ถึงได้คุ้นกับมันไม่มีสาบอะไร
ก็ไม่ถามนะ
มันกินกวางมันก็ยังมีกลิ่นกวาง
เนื้อค่อนข้างจะสีขออนุญาตใช้มือหยิบ
เอามือดิเอามือเอามือ
นี่คุณผู้ชมดู
ก็สไลด์มาบางมาก
เส้นเส้นใยค่อนข้างจะไม่ค่อยมี มันมากเท่าไหร่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามาในช่วงฤดูอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้กินสเต็กเนื้อหมี
มัน อ๋อ
ที่โครเอเชียโครเอเชียทานสเต็กเนื้อหมีด้วยเหมือนกันเฉพาะที่หมู่บ้านนี้นะ
เพราะป่าเขาเยอะ ป่าเยอะ
ที่ในกรุงซาเรบไม่มีนะ
ไม่มี
ใช่ไหมไม่เจอ
มันไม่เป็นป่าเป็นเป็นเมือง
เพราะเรานอนที่ในเมืองหลวงมาหลายคืนคุณผู้ชมฮะ
เมืองเอ่อตอนนี้เรามานอนป่ามีอาหารป่าเหมือนอย่างเราอยู่ในประเทศอื่นๆออกไปชนบทจะมีอาหารป่า
ครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อนี่ดีกว่า
หมูป่า
หมูป่าหมูป่าคุณผู้ชมธรรมดามาก นี่ฮะสีอันนี้ทานได้
ครึ่งเดียว
โหมาอีกแบบอันนี้นุ่ม
เค็ม หอม smoke
นุ่ม
ที่ก็ smoke มาหอมมาก
อันนี้ค่อนข้างแข็งหน่อยเจ้าหมีแข็งหน่อยเพราะว่าเป็นนักกล้ามแข็งแรงกินเขาเลย
ว่าเอาผมขอปนได้ไหม
นี่ฮะ นี่นี่นี่ปน
ปนปนปน คนละครึ่งดิคนละครึ่งดิ
หมีอร่อยคุณผู้ชมถ้ามาลองดู อย่าเพิ่งตกใจกับโครเอเชียคุณผู้ชมครับโครเอเชียจริงๆแล้วเป็นประเทศยุโรปตะวันออกนั่นแหละฮะทานอาหารยุโรปปกติเลยแล้วก็เป็นโครเอเชียเป็นเจ้าของชายหาดที่ยาวเหยียดหกพันกว่ากิโลเมตรดังนั้นแล้วอาหารทะเลอร่อยมากต้องเรียนอย่างนี้นะครับเขาบอกเบเกอรี่ก็อร่อยครับคุณผู้ชมครับดังนั้นแล้วมาที่นี่อย่าลืมทานพวกเบเกอรี่ทานของแปลกๆแบบนี้แล้วก็เตรียมใจมาเจอกับอาหารทะเลที่สดมาก
เดี๋ยวลองดิ ลอง smoked salmon หน่อยดิ
นะครับแต่ถ้าคนรักการทานอาหารที่รสจัดหน่อยก็ติดพวกน้ำพริกน้ำพริกมาบ้าง
อันนี้ก็เป็นลักษณะครีมชีส
ครีมชีสนะ
ราดซอสราดมาเดี๋ยวลองดูดิ อร่อยมาก ไม่อยากให้ลงคอเลย
เดี๋ยวบอกก่อนว่ายังไงอร่อยขนาดไหน
ลอง อร่อยมากเลยไม่คาวแล้วหอมเทราขึ้นมาเลย ท่านผู้ชมที่คุ้นกับปลาเทรานะครับ
ครับ
จะมีกลิ่นคล้ายๆปลาทูนะ อันนี้พูดจริงๆ
ครับ
ถ้าถ้าที่บ้านเราถูกๆเมื่อไหร่แล้วตำน้ำพริกกะปิแล้วทานกับปลาเทราแทนปลาทูในยามที่ปลาทูไม่มี
งั้นถ้ามาโครเอเชียคุณผู้ชมปลาเทราเนี่ยบ้านเราแพงนะมาโครเอเชียทานเยอะๆของแปลกๆเช่นเจ้าเนื้อหมีคุณผู้ชมครับเปิดใจลองดูหน่อยฮะที่นี่เขาทานกันเป็นวัฒนธรรมเขาอะนะฮะลองดูครับเขาเอามาเสิร์ฟก็ลองทานเขาดูถ้าถ้าไม่รังเกียจมันมากเนื้อครบๆแบบนี้อาหารการกินผลไม้ที่รสชาติค่อนข้างจะออร์แกนิกอร่อยทีเดียวปลาทะเลนี่คืออาหารโครเอเชียครับเดี๋ยวเรารีบทานจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อวันนี้เที่ยวสวยๆเลยฮะสักครู่เดียวครับเดี๋ยวจัดการเจ้าหมีนี่ก่อนฮะ
สนุกแน่เลยครับ อ่ะผมจัดการปลาครับผมเป็นพวกน้ำว่ายน้ำ
ผมเป็นพวกปราบหมี
เอาเลย ดุร้าย
โอ้คุณผู้ชมครับจากอุทยานแล้วมาทะเลเนี่ยคุณผู้ชมน้ำทะเลที่นี่สีแบบมันเป็น turquoise อ่ะมันเป็นไพลินอ่ะคุณผู้ชมครับ นี่เป็นหลักฐานว่าชาวโรมันเคยปกครองที่นี่นะฮะ
เจ๊จ่ายเขาคุ้มครองยัง
คุ้มครองอะไร
นั่นเดี๋ยวพี่ คุ้มครองอะไร
แล้วถ้าป่วยขายของไม่ได้แกคุ้มครองใช่ไหม
ไม่คุ้มครอง
แต่เป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเขาคุ้มครอง
จะขับวินมอไซค์
ฟรีแลนซ์แค่จ่ายเงินสมทบทุกเดือนเพื่อรักษาสิทธิ์ก็ได้รับความคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคม
เฮ้ย ไปเว้ย ไปไหนพี่ ไปสมัครไง ไปไปไปเร็ว
สายด่วนโทรหนึ่งห้าศูนย์หก
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม
Up to you อัพสุดไม่ฉุดฟิลแพ็กเกจเสริมรูปแบบใหม่จาก True ห้า จี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ในช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางออกมาจากหมู่บ้านลัสโตเกเพื่อไปยังบริเวณตอนใต้ของประเทศ กับเมืองสวยๆติดทะเลอย่างเมืองซาดาเมืองใหญ่อันดับห้าของโครเอเชียครับ และเมื่อมาเมืองแห่งนี้สถานที่แรกที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือท่าเรือลีว่าที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ จากอุทยานแล้วมาทะเลเนี่ยคุณผู้ชมน้ำทะเลที่นี่สีแบบ
หนึ่งอุทยาน ใสนะ
ผมมันมันเป็น turquoise อ่ะมันเป็นไพลินอ่ะคุณผู้ชมครับ
ดำเลยอ่ะ แต่เรามองไปเนี่ยมันดำเลยนะ
ฮะ เราอยู่ที่เมืองคุณผู้ชมเราอยู่ที่เมืองชายทะเลสวยๆนะฮะเมืองนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลย
โอ้โห เมืองชื่อว่าเมือง
เมืองชื่อว่าเมืองซาด้าคุณผู้ชมครับเมืองซาด้านี่อยู่ริมทะเลสวยเลยแล้วตรงนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลย
เข้ามาทำอะไร
ตรงนี้เป็นแหลมยื่นออกไปมีที่จอดเรือเต็มไปหมดเราเรามาจากอุทยานเมื่อสักครู่นี่ประมาณสักชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงคุณผู้ชมครับคืนนี้เราจะพักที่นี่รับลมทะเลเย็นๆของทะเลเอเดรียติก
สองชั่วโมง
นี่นะครับนี่คือคาบสมุทรบอลข่านและทะเลแถวนี้สวยที่สุดในคาบสมุทรบอลข่านต้องใช้คำนี้เดี๋ยวจะเดิน
เขามานั่งกันอยู่เยอะแยะเขาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
ทั้งตกแล้วก็จะมีอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูฮะว่ามีอะไรบ้างกับตรงนี้แหลมตรงนี้เลยของเมืองเมืองนี้พาคุณผู้ชมเชิญดู
อะไรอ่ะ แหลมซีเมนต์นะ
แหลมเป็นซีเมนต์มาก <laughs> อิฐบล็อกด้วย
<laughs>
สำหรับท่าเรือแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองซาดา เนื่องจากเป็นสถานที่ตั้งของงานศิลปะชื่อดังของเมืองถึงสองชิ้นเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือออร์แกนทะเลที่เราได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าตกน้ำแล้วเนี่ยตรงนี้ยังเป็นที่นั่งฟังเพลงด้วยฮะ แต่ศิลปินนี่เป็นพี่ลมกับพี่น้ำมาจากธรรมชาติล้วนๆลมก็จะพัดเข้านี่ร่องตรงนี้คุณผู้ชมครับ แล้วเสียงก็จะขึ้นมาทางรูพวกนี้ฮะคุณผู้ชมฮะนี่คนนั่งฟังเสียงวุ้งวงวุ้งวังนี่ไม่ใช่เสียงปลาวาฬร้องนะฮะ
ไม่ใช่
นี่เป็นเสียงออร์แกนลมนะครับตรงนี้เป็นที่นั่งดูพระอาทิตย์ตกน้ำตกดินที่โรแมนติกมากนะฮะนี่ฮะเห็นลมมีน้ำ จัดการผลิตเพลงธรรมชาติให้เราฟัง
เนี่ย
นอกจากจะนั่งฟังเพลงตรงนี้ดูพระอาทิตย์ตกน้ำตกดินแล้วเนี่ย เลยไปตรงนั้นนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นกำลังดูอะไรอยู่นี
เขานั่งอ่ยู่บนกระจกอ่ะ
นั่นไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะใช้ลมใช้น้ำ
มันไม่ อ๋อ
แบบนี้เหมือนกันฮะ
เข้าไปปั่นไฟ
สร้างความสวยงามให้กับ แหลมตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาดูอะไรกัน
สำหรับผลงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้นในบริเวณท่าเรือแห่งนี้ ก็คือการใช้นวัตกรรมจากแผงโซลาร์เซลล์มาสร้างสรรค์จนกลายเป็นผลงานศิลปะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยวเลยทีเดียวครับ
คนนั่งเต็มไปหมดเลยเลย
เขานั่งทำอะไรกันน่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมดูมีไฟวิว
อ้าวเริ่มมี อ๋อ
ถ้ามาตอนกลางวันนี่ก็เป็นกระจกสวยๆอย่างนี้นะฮะแล้วด้านล่างกระจกนั่นจะมีแผงโซลาร์เซลล์ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
นั่นแหละเก็บพลังงานไว้พอตอนค่ำหมดแสงธรรมชาติเมื่อไหร่เขาฉายแววทันทีโอ้โห
อ๋อ
เป็นไงล่ะกลายเป็นที่รวมของนักท่องเที่ยวทั้งเมืองเลยมาดูพระอาทิตย์แล้วก็มานี่มาเล่นกับไฟมานั่งฟังเพลงคุณผู้ชมครับ
อืม
เมืองนี้น่ารักมากนะลมเบาๆคุณผู้ชมครับหน้านี้ลมเบาๆนะฮะแล้วก็เป็นทะเลที่ไม่เหนียวตัวแล้วก็ไม่ได้ไกลเมืองคุณผู้ชมฮะนี่ถัดไปประมาณสักสิบกว่าเมตรนี่เข้ากำแพงเมืองในกลางเมืองแล้วฮะเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนที่นี่แล้วก็จะเดินชมเมืองกันด้วยนี่โอ้น้องคนนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ติดเท้ามาเอาไม่ใช่
อ่อยๆกำลังสบาย อืม เข้าเมืองแล้ว นั่นแน่ อย่างนี้ไม่ใช่ละ
<laughs> อันนี้ใช้ถ่าน
อันนี้ไม่ใช่ละ
เอามาสู้กับโซลาร์เซลล์ตรงนี้โดยเฉพาะ น่ารักนะโครเอเชียนี่เป็น เมืองที่เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมหลักก็คือเรื่องของอาหารทะเลเรื่องอุตสาหกรรมประมงนะครับแล้วก็อีกรองลงมาก็คือเรื่องท่องเที่ยวเลยมีสองเรื่องฉะนั้นแล้วเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากเขาพร้อมสำหรับให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วฮะนี่แปลว่านี่นักท่องเที่ยวทั้งหมดนี่ก็มาจากหลายที่ทีเดียวเอเชียอย่างเราก็มาเยอะนะครับทางเกาหลีก็มาเดี๋ยวจะพาไปเดินในเมือง
อื ม นู่นไงไฟริมทะเลเริ่มเลย
ไปถอดปลั๊กเลยไหมจะได้ดับหมด
ไม่เอาอย่าไปแกล้งเขา
โดน
ไม่แกล้งเขาเว้ย
โอ้โหกลางคืนเปิดไฟสวยมากนะกลางเมือง
ผมชอบไงมันได้อารมณ์ไงเวลาเวลามีหออย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แล้วมีไฟแล้วดูแสงนี่ทะลุออกมา
โอ้โหสวยมากเลย
นี่มันเมืองเก่าทั้งเมืองแล้วเปล่าพี่เอ๋เนี่ย
ใช่ครับ เก่าทั้งเมืองคุณผู้ชมครับนี่เป็นหลักฐานว่าชาว โรมันเคยปกครองที่นี่นะฮะ
ปกครองอยู่ และผู้คนก็น่ารัก
ผู้คนน่ารักไหม
ผู้คนน่ารัก
คุณผู้ชมนี่คุณนิรุต confirm ว่าผู้คนน่ารัก
อากาศอากผมอ่ะกลิ่นอากาศหรือว่ากลิ่นลมอะไรที่นี่แปลกกว่าเมืองอื่นๆที่เคยไปมาผมไม่ได้พูดเวอร์เลยนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นกลิ่นหอมตลอดนะ
เห็นไหม
ไม่รู้หอมอะไรก็ไม่รู้ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างมาทั้งโรงแรมกลางเมืองนะรถรางวิ่งกันทั้งคืนกูกังกังยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
กุ้งกังกุ้งกัง
เออเปิดหน้าต่างมาเออมันก็หอมนะ
หอมไหม นั่นไง
มันไม่มีกลิ่นของท่อไอเสียกลิ่นของน้ำมันเสียอะไรอย่างเงี้ยเขาสะอาดสะอ้าน
เมืองสะอาด
ผู้คนน่ารักอาหารสบาย
สบายเลยมาโครเอเชียมาเสพวัฒนธรรมน่ารักน่ารักมาดูธรรมชาติ
อืม
ผู้คนน่ารักมากอาหารการกินเพียบพร้อมบริบูรณ์อย่างที่คุณนิรุตบอกฝากโครเอเชียไว้ด้วยเรายังอยู่โครเอเชียอีกหลายวันคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอณัฐพงษ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา วี ไอ พี คุณนิรุตผลิตยาเที่ยวเราสองคนลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่คือหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาพม่าต้องมาเลยคุณผู้ชม
ของของของประเทศเมียนมา
นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังคือการนั่งรถม้าชมเขตเมืองเก่า วัดนี้ชื่อตามกษัตริย์มอญชื่อว่ามนูฮาเป็นวัดที่เป็นศิลปะมอญ
เปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นตะกร้าใบใหม่ เพื่อโลกและผ้าที่สะอาดขึ้น Breeze เอ็กซ์ แอล สูตรน้ำ สลายคราบหนักแม้ผ่านมา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พร้อมพลัง Smart Enzyme ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แพ็ค ยี่สิบ บาท มีจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ไม่ว่ารักแบบไหนก็สุขทุกความรักได้แบบ Love Like Lavender รักความเข้ม รักนุ่มๆ คู่กันให้หอมอบอวล